โโอ้เสี่ยบอกว่าจีกับพี่สบายดีเด้อพ่อแมนพี่น้อง FC สกุะสุกดนะทักไทยสบายดี FC ยำแรงๆเนาะพี่น้องเมื่อนนี้เราได้อาหาร ดีพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งอันปิี่ยนเป็นรถแห่งออกมาจากบ้านไนอ,นนนอ,อ้ดอนเนาะพี่น้องเนียอ๋อตัวเบิร์นพี่น้องเบิ่งก่อนเด้อรถแห่งมั่นๆได้นิมพี่น้องแตนหนึ่งซาพันปะแต่หนึ่งซาพันกีบเฮดเดอร์พี่น้องเดียวนี่แพง,ง,งขึ้นกว่าเก่าแพงขึ้นกว่าเก่าเนาะ ปีกายแพกแล้ว1ิ0า0ันอะปีนี้ขึ้นไ<ด>ปนเนเศร้าเน,นาะเนื่องจากเด็ดเงินมันขึ้นเนาะพี่น้องเงินเฟอ้อไม่นด้สีปิ้งปลาลดตำหมักถั่วเนะกินแรงพี่น้องเลยบรรยากาศยามแดงกับสปิริยู่ยแม่ไอ้ชิเห็ดยังโอ้ไหนป้าไนี่ยไช <laughs> ปาปาจะขุดแน่ไปข้าเลยน้ำถ่วมูไปข่านะ้ำถ่วมูเออจมาถอดโอ้ัวปาไปจังเลยนีย่ยองิดสอยู่สองิดออตพูดหน่อหน่อหน่อแต่กะสิสปาไปาไปหนไหหนสิอดสีดำเจนปาแต่ถึงมันกระแสบเนี่ยสบเล่ะาบน้งอถอดมันก็ยังคือปาใหม่นี่เนาะนึกว่า พ่อไปเซม้งแม่งแบบเย้ยแม่สบายดีสบายดีพี่น้องเห็ดเห็ดกับขาแดงนะเห็ดกับข้าแเลกกรปูไอวินเอามาให้ได้ไหมพี่น้องปูเียส่วนนี้มันตายนะจีมนตายเมื่อวานนี้มันมันอยู่บ่มันมันันด้องดองนี่

เดมาเอาสิมาตำมกทั่วพี่น้องกินกับอันกินกับปลาลรเ้อพอได้ไหมเรือัสเห็ดขอเจ้บุเป็นไอ้แ่เด้เด่นเด่นลงไหนเดินกินไหนนะเออทำมะถุวฮะไกลัวได้ปะ ใส่ได็นอกมันแดดละบอลมะคามใส่ได้ไหมจะมะท่วใส่มะคามหน่อยใส่มะคามสซนเสียบได้พอดีถึงไม่เห็นคลิปพี่น้องเลยถามอีเมลละหัพอมาอีเมลหันก็คิดว่า คอยกับไอซุขันสั่งกันนะเนี evet. ่ยเหรอก็เลยอย่า่าอันเอ๊บจีขึ alon, ้สิว่าคือสิมีความคิดขึ้นกันแต่ว่าเอาเป็นไงบิการับไอซุปบุกคอยไปนำกั่นนะฮะเรคิดจะได้ไหมก็แบบจ้างวัดซุปวัดยาสุดเ้อซุนันหนูจากขวามันดีอยู่ แม่สิอมาสอนไอ้น่องสั่งกันโอ้ใสเพื่อ็ยังหายไปน้ำการนั่นแหละมีแม่กันเนาะ่คอยว่ากสสั่งกันนั่นนี่อไอยากไป่ยขอขอไยคิปกันไปน้ำการนั่นนี่หไหพี่น้องเนี่บกเนาะจตกคลิว่ยังสั่งอีบ วันไหนคิดว่าสร้างวันไหนคิดว่าสร้างหัดยาคิดว่ายันว่าแบบว่ามักซุกเบาผูถือใจด้วยนึงจะเก็เครียดจะสินะยันมาเครียดกันหายใจกันสาเหตุที่มันบกค่อยอะไไปน้ำกันก็คือนแบบดุกอะไรนะดุติดกันอะไมันสีคืนเคยในอ่างกันนะมันจะโมโหเลยซีบออันนี้เป็นอะไรเตะหายเครียดให้เนี้ย สั่งบ่ได้ยใช่เราไปนอกเลยสั่งไอ้สั่งนอกเนาะแล้วก็มีอันเอฟซีทามะอันบมาด้วยก็ันสุปเป็นไอ้นอกกันแต่แถบอ่แถบแม่นเนาะเป็นสั่งเนาะไปใส่กับไปน้ำกันนั่นแหละไปน้ำกันได้ยูซี่นอกไดไปเดินไปอันนี้ก็ไปน้ำกันได้อยู่แตะวสนิทคือคือคอยก๊อกร้อนเนาะไปน้ำกันก็บโบแบบโ่ค่อยอันนี้วะ แบบมันกะชนิดคือการแตามันหัดมันจะอย่งไรบางเบาสนุกเฮียะน้ำกันโบเป็นเออมิเตบอกจริงจังน้ำกันเป็นเดืองเวียกเขานั่นจังไงเองขั้นบอกยอกกันเห็นยอกกูเป็นเอ้โนมีค้ามยอกอยาก็สิบโมงวันมันสิบเออคือไปก็โมเออนั่นแหละมันคือนี่ขั้นคือข่อยก็บุกชู้กับน้องนี่เออ มันก็ห่างกันเหยดิบัดคอยก็ร้อนกันมันติดกันมันก็หยอกกันโมเป็นมันเป็นจัลสันแหละนาะงการเตะกันเข่าใจอยู่การตีท่าคือเห็ดนี่นะตีท่ามอะไรไปตีแบบบะหมอนเก่งๆกันเลยได้มาเยอะดันกันเด้มามาบอกน้องอันนั้นยาจิซักกันเด้อบอกบอกโมห้สั่งกันอ่ะ ก,กันเปินหัวเบอร์ไหนมุงบักมาุกลือกเ <c oughs> บอร์กลัวเลยเ <c oughs> นาะแย่งงนะมาสั่นกันนะจริงไงเนาะบุหรี่สั่นบุหรีเกลียยกันเนาะพี่น้องมียังกะไปปรึกษานแตยางยามงานแต่ว่าษีแห่ไปแบบเบาเด่นมาหยอกกันไปนั่นไปนี่น้ำกันมันกะมันบริสิทธ์นะนะ <c oughs> แต่ยังหน่อยตีกันตลอดได้ครับก <c oughs> ตีกันอะนี้หรอมีกวิกกอกตีกันหนึ่งห้ากอันนี้นะห้าเือเดิมอันเดิมบอบผิดกันจะส่วงทีแยกไปไอซุประแยกไปเหียนอยู่อันนั้นอยู่ดันซีวันไหนเหียนอยู่อันบ้านเนาะก็ได้บอด้บอดี้เห็นกัน โนก็ได้แบบเออปากน้ำกันเน่นี่นะพี่น้อย, <c oughs> ยอไปไทยเลยก็มาต่างสองยู u ูบดีแหบบละแต่ก็พอดีแบบกบ็จะเบากันเบากันกับกบ็เบาเตียงเกียรติเตีรงเจียง, <c oughs> จงกันมได้เกียรติมาได้่างกันะ แบบว่าติดกันชงเงคือแบบแบบไปใส่เออเออแอบยอกกันคือแบบเลยน้องบางคนก็ติดแนวนันบางคนเขาก็ติดกันใค่คารคอยชองอ่านคอยคอยกันเราอยใช่ไงเนี่ยใช่นี่ใส่นะแบรกันแกะกแดข้าวหางแะเป็นความภาคนีสงหักันอีดีอีดอน แบบวุ่ one other one other other oh, ้งติงเบากันแบบมาเป็นกนุกให้ห้าบบเ่อนยกกนะเทียับอยาะเทียมกับไงเคียวซาลาให้กันละเข้าไปเพิ่มกรแดกเข้านะเอากรแดกเข้านั้นใช้น้ำเลยกะปิกดิ กะปนขั้นกะปีสีฟ้าสีเขียวหันจังกิ้กรแซ่ะหนักสักหน่อยเออใช่ดแม่ใช่เบิร์ดทนโดนอันนี้ันตอนประเด็่งไปไหนไปยันที่นอยู่นะแดดนะสีแดง มะนาวใส่หรือเปล่ามะขามมใส่เออน่ออะไรมันทอดหรือ่าทอดทำใส่มะขามมันชีเซีบทอดขามอ่อนหนัวปะนอขนัว่แบบแบบมันหวานหวานมันก็ไดมะนันอยมะนาวเระับน้มาวร่บบกว่าไปซให้กูดิ้นเลยไซื้ใช้ เออบั้เสีเอาไหเจ็บสี่อยู่ใ้่มีใช่ปะเจ็บเลยห้คอห่าอย่างเด้อูได้ห้ยคอหญ่เอาไหเด้อีอกาะอ้าวพอดีเสียคฉอยกินเมื่อไรคอยเจ็บแขวอยย้ำเ่อไรอด้ะแกะขอดนะอาาเอาเอาใส่อีกน้อยหนึ่งประแดดน้อยหนึ่งกลิก็ได้ อป้าก็เลยข้าด้มกเดื่องนป้าวไ้าวต้มข้าวต้กระเดื่องกระปู

Ừ. Chú, Mình đớt chút, đớt trời không mặt trời không mặt trời không không mặt trời ừ. ừ. không mặt không không mặt không Tuyệt vời ăn mạng của nó không mà, đi Cái con đẹp nè. con mà Mắm, mắm cọng nè Cái con Ngọc nè

Tất cả khu vực ngăn cản. Sắp ngăn mặt hai cắn Sắp ngăn Sẵn hai kiếp. Sắp ngăn mặt hai kiếp. Sắp ngăn mặt hai kiếp. Sắp ngăn mặt hai ไอซุกเป่าก like mm ันไปเคื 3, mm ้อร์นะเเป่าไม่ได้จต่ไปไบน้กันก็ไม่รู้เันจับปรทไทยกินเมย์เรากคิดว่าเจ้าะไงั่งซุปบ่เออั่งเ่งเนี้ยจั่งแบบซุกแบบจางเลย ตัว,ตวตหัวตัวหัวตื่นกูเดียวไปตื่นเ้าหัวควันอ่นแ่ก็ประกอบอะไรไปทำกันที่้องเลยข้องมันมันเป็นเพิ่เคยในอายเพราะรู้สึกยินเลยอยุดพิษารนตอนเปลี่ยนพิษกันตลอดเอตีคลนแต้องหน่อย

จ่าก wow. ็ปบุกได้วโมคอยตีก uh, really ันถอคอยกันนะคอเอาหวานี้ตีกันจ่ามถอดกันถอกันอกันโมเคยแฝไม่นจอเจือมันเจเวลาใครคนเดียวตีกันก็ไม่เมีเอฟซีเป็นคอมเมนต์นะว่าเอันไอ้น้องคือถือกันเนาะก็ห้ากับห้ากับถือกันบ่ เดกันงร่อยจ็กับบัคือกันอะไรไปเนาะพอหญ่มากเยเขาก็นหูเนาะโูบาอันหักกันนะนะหักคือกันตนนีงหน่อยแต่หักแบบโอกาสแสดงออกแต่ละเัตีลักตั้งต่วเื่องอสรนดเน อ่ายด่เอานะกันเนาะจานกันดืนนั่นนี่บเคยคิดหนี่อเเราเอาเปียไปบักิษฐหนึ่งรู้พื้นศิษฐ์หนึ่งรู้พื้นศิเออเออเกันนะข่อยเหตุยงบงบวันหนึ่งผัเอ้ยอยืนอยู่เยืนอยู่มีกันผัดกี่ําหน้าีดมหน้าก็ได้ม่นันจังสะเเนไม่่พีกัน่างตัวร์

ม่แล้วกืนผานบุญหะบุญผานข้าวสปลีกันอืมกระเพียงแบบน่ะอีดาตอนนี้นั่นแหละเนาะข้าวสาลีกันยังกแล้วข้าวเ่อห่อแล้วข้าวเหนว่อออะแต่ออนนั้นมื่นา้ตาเนะมื่นประตัดเนะ

在在做。Okay,